อ่ะมากันที่เรื่องนี้กันบ้างโควิด
ครับ
อันนี้ก็ไม่อ่อนโยนเหมือนกันยังไม่อ่อนโยนกับใครเลยเหมือนกันนะฮะโควิด
จริง
สิบเก้า เนี่ยแหละฮะ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่ไม่เคยติดก็ก็จะมาติดกันช่วงนี้นะหลายคนที่ติดไปแล้วก็มาติดกันรอบสองรอบสามก็มี
อืม คนนี้ไม่เคยติดหมายถึงเราสองคน
ใช่เราสองคนรวมถึงคุณเต้ยด้วยรอดมาหลายซีซั่นก็ยังแบบว่า
มาติดกันรอบนี้อย่างเงี้ย
มาติดกันรอบนี้เออนะฮะส่วนคนบันเทิงเองนะครับก็ยังคงมีการติดเชื้อกันต่อเนื่องเมื่อวานนี้ค่ายเพลง
อ่ะ
GeneLab ครับต้นสังกัดของคุณกิตวง Three Man Down ก็ออกมาแจ้งข่าวเหมือนกันนะครับว่ากิตเนี่ยได้ทำการตรวจ เอ ที เค ช่วงเช้าเมื่อวานนี้และผลออกมาเป็นบวกนะครับก็มีการทำการแยกกักตัวรักษาแล้วก็ปฏิบัติตัวตามมาตรการที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าการติดเชื้อครั้งนี้เป็นการติดเชื้อรอบที่สองของคุณกิตนะทำให้เขาไม่สามารถเข้าร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์
เนี่ย
The Up Rank นะครับที่จะจัดขึ้นเมื่อวานนี้ได้นะครับทางวง Three Man Down แล้วก็ค่าย GeneLab ก็เลยขออภัยแฟนๆขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้กิตเนี่ยเขาติดโควิดไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองคุณ
อ๋อผ่านมากี่เดือนอ่ะ
นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าภูมิมันอยู่กี่วันกี่เดือน
ห้าเดือน เธอรู้ไหมเราก็เสี่ยงอะนะเราก็ยังติดได้นะหรือยัง
บ้าบอ
เราเพิ่งติดไปเราติดอีกเราก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนสาปนะฮะแต่เรารู้ว่าอ่ะมันติดได้แต่ก็แค่เราจะโดนสาป
คือถ้ามันเป็นคนละสายพันธุ์ย่อยกันแบบคนละหนามกันอะไรอย่างนี้มันสามารถพร้อมเกาะเราได้ทันที
อืม
เออดังนั้น
นี่แหละฮะก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่ติดโควิดไปนะฮะรวมถึงแขกรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ดูแลตัวเอง อ่า
วง โฟร์อีฟ นะฮะที่จริงเขามีสมาชิกเจ็ดท่านด้วยกัน
ครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะฮะสมาชิกหนึ่งในสมาชิกของวง โฟร์อีฟ ก็คือน้องฝ้ายเนี่ยแหละฮะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า นะฮะวันนี้ก็เลยจะมากันหกสาวนะฮะน้องฝ้ายไม่ได้มาด้วยนะฮะตอนนี้น้องฝ้ายก็ได้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม นักร้องติดกันเยอะนะนอกจากน้องฝ้ายมีคุณเอิร์ธภัทรวีก็ติด
ใช่ เฮ้ยก็ติด
เอิร์ธก็ติดนะครับเมื่อวานนี้ค่ายมิวสิกมูฟแจ้งนะฮะ
อือหือ ก็
หายไวๆครับผม ดูแลตัวเองกันนะฮะสำหรับคนที่ยังรอดปลอดภัยกันอยู่นะครับหรือใครที่ติดเชื้อไปแล้ววันนี้ก็ต้องยิ่งต้องดูแล
โควิดนะ